วันนี้คณะสงฆ์ก็จะเจริญชัยมงคลคาถานะครับฉลองหลวงพ่อสมเด็จการต่างๆที่วัดมาทำซึ่งแล้วก็มีการคณะทำไปแล้วนะครับลำดับต่อไปเจ้าคุณสมเด็จ
น่าจะเดือนหน้าครับเดือนหน้า
จะไป
มีวัดท่าหมอน้ำ
หวายต้องเอาไปสวดก่อนนะคะอย่าเพิ่งเอาไปนะครับ
ไม่ได้ค่ะเขาบอกให้หวายไปสวดแต่เขาจะเอาไปสวดหวายเอาขึ้นมาก่อน ไม่งั้นเรา
เยี่ยม
ก็บอก
หนึ่ง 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 หนึ่ง
ก็เลยไม่ได้ตัดเลย อะไรนะตัดยังไง
หนึ่งสอง ปล่อยฝั่งนู้น แล้วปล่อยฝั่งนู้นแล้วปล่อยฝั่งนู้น
ได้ไหมสลับได้ไหมลูก พอแล้วพี่พี่ปอนอ่ะ
ระวังมือนะครับ
ขอโอกาส
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
แต่ละแต่ละลูกนิมิตเตรียมตัวตัดหวาย
หนึ่งสอง
ตอนนี้หลวงพ่อสมเด็จตัดหวายลูกเอกก่อน ได้ยินเสียงตัดไปแล้วก็มี อาสาธุ ตัดหวายลูกนิมิตเลยนะครับตัดให้พร้อมๆกับหลวงพ่อสมเด็จตอนที่พระสงฆ์ท่านจะไปสวดทางนิมิตครับ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ให้มาทีละคนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงแล้วลงแล้ว ตัดอันไหน ตัดอันไหนเอ่ย ให้หนูอันหนึ่งเลย
ตัดอันไหนตัดตรงกลางได้เลยค่ะ
ฮะ
แม่ตัดหลายๆทีนะคะ
ตัดอันเดียว
<laughs> สุภาคาตังสุ ตุอโน ตุโมโห โตจตุยิทังพระมจาริสุปทาขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทา
ลูกลูกนิมิตทุกลูกรอบโบสถ์ตัดหวายได้เลยในตอนนี้นะครับ
ขีนัง ปะทา ขีนังมโนกรรมังปะนิ
ตัดให้ขาดทุกลูกเลยนะ
ปะทาขีนาปะทาขีนังนิกตวานาพันตาเท
ระวังระวังมีดระวัง
อุ้ย
หนึ่งสอง
โยมจะขอหวายไปเสกก่อนบอกขอหวายไปเสกก่อน ขอหวายไปเสกเนาะ โยมขอหวายไปเสกจ้ะขอหวายไปเสกโยมหยุดก่อนหยุดก่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขาก็แจ้ง
อ่าโอ๊กดึงออกให้หน่อยเอาไปข้างในโบสถ์ เอาไว้ในโบสถ์ เอาไปไว้ในโบสถ์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะระวังนะ
โยมหลบจะโยมหลบ หลบ เอาไปข้างในโบสถ์ เอาไปข้างในโบสถ์
หมดแล้วทางนี้หมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้ว
ฮะ